สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางรัตน์ลวีคำโสภา ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านผาขาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่นเขตห้า ซึ่งมีนายสาธิตคำชมพู เป็นผู้อำนวยการ และนางสาวรัชชาพิลมแก้วพิลม เป็นรองผู้อำนวยการค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทำหน้าที่นจพ.พาทัวร์ชีวิตการทำงานของผู้พิการ รายนางพิสมัยศรีโคตรซึ่งเป็นลูกจ้างของบริษัท ดี เค เอส เอส ประเทศไทยจำกัดนะคะ หากทุกท่านพร้อมแล้ว ตามดิฉันไปชมชีวิตการทำงานของผู้พิการได้เลยค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ทำงานของผู้พิการของเรานะคะ คุณครูพิสมัยศรีโคตรหรือคุณครูไหมของเรากำลังจะแจกการบ้านนักเรียนในช่วงเลิกหลังจากที่เด็กๆเลิกนอนค่ะ ตื่นนอนแล้วเราก็จะกลับบ้าน โดยคุณครูก็จะเก็บเด็กและแจกการบ้านในนามของผู้ช่วยคุณครูของเราค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ
ขอทานเข้า
โอ้สวัสดีค่ะ ท่านรองสวัสดีค่ะ เด็กๆคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะคุณครู
คุณคร
ู
ค่ะ
ค่ะกำลังทำอะไรกันอยู่คะ
แจกกัน
เรียนค่ะ เรียน เรียนเหรอคะ คุณครูไหมกำลังจะทำอะไรลูก
อ่ะแจกกันบ้าน
โอ้โห นอนตื่นแล้ว เด็กๆกำลังจะกลับ
อ่ะ
บ้านอ่ะแม่ไหมแจกการบ้านให้เด็กๆก่อน
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวแม่ครูจะขออนุญาตคุยกับแม่ไหมกับท่านรองเด็กๆ
แจกก่อนนะคะรับกันเดี๋ยวแม่ครูจะ
จะ
ได้นะคะเดี๋ยว
กลับบ้าน ใครได้การบ้านแล้วแม่ไหมทำไงคะ ได้การบ้านแล้วต้องทำยังไง
สี่หา
อ่ะแม่ไหมแจกแล้วส่ง
ค่ะ
ให้ผู้ปกครองได้เลยค่ะ
ค่ะ
แม่ไหมส่งเด็กๆเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะน้องเนทลุกขึ้นค่ะ
คนไหนน้องเนทมาค่ะ ผู้ปกครองมาแล้วลูกลุก
อ่า น้องเนทข้าวหอมค่ะ อ่ะลุกขึ้นลูก
ค่ะ
เออข้าวหอมนี่ค่ะนะนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะข้าวหอมไอ้น้องเป้ย
ค่ะส่งเด็กๆแล้วอ่ะ
น้องเป้ยค่ะ
น้องเป้ยค่ะ ผู้ปกครองมาแล้วค่ะ
อ่า
น้องเป้ยค่ะ
โลตัสโลตัสโลตัสค่ะน้องต้าค่ะน้องต้าไปลูก
ค่ะ กลับได้เลยลูก กลับได้เลย แม่ไหมแจกการบ้านหนูแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะคะ ตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะเจ็ดโมงจนถึงบ่ายสองโมงครึ่ง คุณครูแม่ไหมก็จะอยู่กับเด็กๆนะคะ มารอรับเด็กๆ แล้วก็ส่งให้การบ้านแล้วก็ส่งเด็กๆกลับบ้านค่ะ ค่ะ โอ้ยเจ็บปากด้วยค่ะ ไม่ร้องลูกไม่ร้อง
ไทยญี่ปุ่น
อ้าวยังมาค่ะ
อานาวิน
น้าไหม ค่ะนาวินค่ะ นาวินค่ะลูก
อาอาชีมา
อาจีกลับเลย อาจีได้การบ้านแล้วนะคะลูก
ครับได้แล้วครับ
ค่ะระหว่างแม่ครูไหม ส่งนะคะส่งลูกๆกลับบ้านนะคะจะขออนุญาตเรียนสอบถามท่านรองค่ะซึ่งเป็นหัวหน้าและเป็นผู้ใกล้ชิดนะคะในการปฏิบัติหน้าที่ของคุณครูพิสมัยศรีโคตรนะคะคนพิการที่ทำงานในองค์กรของเราท่านรองคะ ในกรณีที่มีคนพิการมาทำงานในหน่วยงานของเราท่านรองว่าเกิดประโยชน์กับหน่วยงานและองค์กรของเราไหมคะ
สวัสดีค่ะ ครูครูไหมนะคะเข้ามาในตำแหน่งของ ผู้ช่วยครูนะคะผู้ช่วยครูซึ่งการดูแลเด็กปฐมวัยนี้นะคะเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งความรักและความเอาใจใส่นะคะเพราะจะแตกต่างจากพี่ๆนะคะซึ่งน้องก็ยังเล็กอยู่ในบางครั้งการช่วยเหลือตัวเองก็อาจจะยังต้องพึ่งพาอาศัยคุณครูนะคะคุณครูไหมก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะคุณครูไหมปฏิบัติงานนะคะไม่แตกต่างจากบุคคลปกติเลยนะคะช่วยงานได้ดีมากนะคะเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนอย่างยิ่งนะคะและก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ ผู้ที่มีความพิการ ทั่วไปในชุมชนนะคะแล้วการที่คุณครูไหมเป็นบุคคลที่อยู่ในชุมชนนี้นะคะในเรื่องของการประสานงานต่างๆช่วยได้อย่างดีเยอะเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านรองมากค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆรอกลับบ้านนะคะเดี๋ยวแม่ครูจะสอบถามคุณครูไหม ต่อค่ะ ค่ะนะคะ น้าไหมปฏิบัติหน้าที่มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่คะ
หกสิบเอ็ดค่ะ
ค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะปีสองพันห้าร้อยน้าไหมนั่งก่อนก็ได้ค่ะน้าไหมนั่งก่อนนะคะ นั่งก่อนเดี๋ยวจะขออนุญาตสอบถามในส่วนของการทำงาน นะคะในส่วนของการทำงานว่า ให้น้าไหมเล่าให้ฟังว่า มาปฏิบัติหน้าที่ ในหน่วยงานของเรามีกรอบงานอย่างไรบ้างคะ
ก็ ตำแหน่งของทางฉันก็คือผู้ช่วยคุณครูอะค่ะก็คือดูแล เด็กเล็กค่ะเด็กเล็กค่ะแล้วก็
อ๋อดูแลเด็กค่ะ นอกจากคุณครูแล้วดูแลเด็กแล้วมีอะไรอีกคะอีก
ก็ ได้รับมอบหมายการไปปฏิบัติหน้าที่คือพิมพ์เอกสารด้วยค่ะ
ค่ะคือผู้ช่วยครูธุรการ
คุณครู ธุรการ
ค่ะผู้ช่วยครูธุรการที่ที่เราทำตอนนี้การที่ได้ไปเป็นผู้ช่วยครูธุรการก็คือพัฒนางานมาจากปีที่แล้วเนาะเดิมทีเราทำหน้าที่เดียว
ค่ะ
นะคะเรามาปีที่สองตอนนี้แล้วเป็นยังไงคะการพัฒนางานในหน้าที่เป็นยังไงบ้าง
อ๋อทำให้เรา เรียนรู้ประสบการณ์นะคะ
ค่ะ
ในด้านเรื่องการคอมพิวเตอร์คือ
ค่ะ
ตอนตอนนั้นยังไม่เก่งอะค่ะแต่พอมาได้ประสบการณ์ในส่วนนี้ทำให้เรารู้รู้เรื่องรายละเอียดงานดีขึ้นนะคะ
ค่ะ พิมพ์งานเก่งขึ้น
ค่ะ
ใช้คอมพิวเตอร์คล่องขึ้น
คล่องขึ้น
สามารถส่งรายงานด้วยตัวเองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะปีนี้ส่งรายงานด้วยตัวเองได้พิมพ์งานคล่องใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ คล่องขึ้น แล้วจากการทำงานของเรานะไหมมีการแบ่งปันยังไงคะ
อ๋อ
แบ่งปันยังไง
ค่ะก็คืออ่าแบ่งปันให้ผู้พิการที่ไม่ได้มีโอกาสในส่วนนี้ก็คือร่วมสนับสนุนโครงการโมเดลวันละสิบบาทนะคะ
อ๋อโมเดลวันละสิบบาท ส่งอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ ส่งอย่างต่อเนื่องค่ะ
อ่าแล้วน้าไหมคิดเห็นยังไงกับโครงการโมเดลวันละสิบบาทคะ
ค่ะเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่า
อ๋อ เป็นโครงการที่ดี
ค่ะเราจะได้มีโอกาสช่วยเหลือเพื่อนๆที่ไม่ได้มาปฏิบัติงานหรือว่าเข้าทำงานใน
อ่า ค่ะ ไม่ได้ทำอย่างเราเนาะ
อย่างเราค่ะ
ค่ะไม่ ไม่ได้มามีเงินได้รายเดือนเหมือนเราแล้วรายได้ของเราเกิดประโยชน์ในการพัฒนาครอบครัวของเราไหมคะ
ค่ะ เกิดค่ะก็ทำให้เรามีอ่าเงินอ่าไปดูแลพ่อด้วยอะค่ะ
เกิด ค่ะพ่อซึ่งพ่อก็คือคนพิการ
อ่า พ่อ อ่าผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุที่พิการทางสายตาด้วยไหมคะ
ทางสายตา
ค่ะแล้วก็มีใครในความคุ้มครองของเราอีกคะดูแลของเราอีก
อ่ามีพี่สาวอยู่หนึ่งคนแล้วก็ลูกๆที่กำลังอ่าศึกษาเล่าเรียนด้วยค่ะ
พี่สาวค่ะ ค่ะลูกๆกำลังเรียนหนังสืออยู่สามคนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งลูกเรียนว่างั้นเถอะนะไหมมีเงินไปส่งลูกเรียนจนจบนะคะ
ส่งลูกเรียน ค่ะ ค่ะ
แล้วสุขภาพร่างกายเป็นยังไงคะ ได้เข้าโครงการ
อ่า
เจ็ดสิบวันไหมคะ
เข้าค่ะเจ็ดสิบวันมหัศจรรย์ของฉันนี้เข้าจนซีซั่นหกเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วค่ะก็มีสุขภาพแข็งแรงขึ้นค่ะสุขภาพดีค่ะ
ค่ะ แข็งแรงขึ้นค่ะน้ำหนักควบคุมน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ของอายุนี้
ดี ค่ะ
ค่ะ การเดินคล่องตัวนะคะ น้าใหม่ไม่มีโรคประจำตัว
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีโรคประจำตัว น้ำหนักจากการที่ควบคุมอาหารน้ำหนักลดลงไหมคะ
ค่ะ ลดลงค่ะ
ลดลงเนาะ
ค่ะ
พุงเล็กลดลงก็คือคล่องตัวแข็งแรง โอเค
ค่ะ
แล้วความมั่นคงในครอบครัวเราล่ะ มี มีเงินออมไหมคะ
ก็มีค่ะมีเงินออมเดือนเดือนหนึ่งก็เดือนละพันค่ะตอนนี้
อ๋ออย่างน้อย หนึ่งพันบาทนะคะแบ่งจากเงินเดือน
หนึ่งพันบาท ค่ะ ค่ะ
แล้วมีอาชีพเสริมไหมคะ น้าไหมคะ มีอาชีพเสริมไหมคะ
อา อาชีพเสริมนี้มีค่ะก็คืออ่าอ่าเปิดร้านอ่าเครื่องเครื่องมือช่างซ่อมเครื่องมือช่างเล็กๆค่ะในชุมชนค่ะ
อ๋อ ซ่อมซ่อมเครื่องมือช่างในชุมชนนะคะ อ่า อ่า ใครเป็นผู้ซ่อมให้คะ
แฟนค่ะแฟน
แฟนซ่อมให้ แฟนซ่อมให้ น้าไหมก็เป็นลูก
ลูกมือ
ลูกมือ ได้เงินจากไหนมาเปิดร้านล่ะคะ น้าไหมคะ
จากในส่วนที่เราออมแล้วก็
อ๋อ เก็บออมแล้วก็เอาไปเปิดร้านเล็กๆของเราเพื่อที่จะให้มีอาชีพที่มั่นคง
อ่าเก็บออม ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ การทำงานมีความสุขเนาะการทำงานมีความสุขค่ะ
เอาความสุขค่ะ
นะคะ จุดเด่นของน้าไหมนะคะ ที่ทำงานกับเราร่วมกันมาปีนี้เข้าปีที่
สี่
ปีที่สี่นะคะ
ค่ะ
ปีที่สี่จุดเด่นคือมาเช้ากับค่ำนะคะ ผู้พิการของเราอยู่ในชุมชนใกล้ใกล้เคียง เดินทางมาปฏิบัติหน้าที่แต่เช้ากลับหลังเพื่อนด้วยนะคะ ทำงานปฏิบัติหน้าที่อยู่สองอย่างค่ะ ภารกิจของเราจุดมุ่งหมายก็คือผู้ช่วยงานธุรการและก็ผู้ช่วยดูแลเด็กๆห้องเรียนนะคะ มาถึงก็ปฏิบัติหน้าที่ได้เลยนะคะ นั่นคือจุดเด่นของผู้พิการของเรา ทีนี้ท้ายสุดหนูอยากให้น้าไหมขอบคุณบริษัทที่เป็น ผู้จ้างของเรานะคะขอบคุณบริษัทนั่งก็ได้ค่ะน้าไหมคะนั่งก็ได้ขอบคุณนะคะ
ค่ะก็ ขอขอบคุณบริษัท บี เค เอส เอส ประเทศไทยจำกัดค่ะที่ ทำให้ ดิฉันผู้พิการนางพิสมัยศรีโคตรได้มีโอกาส ได้ทำงาน ในส่วนที่ดิฉันรักนะคะแล้วก็สนับสนุนดิฉันมาจนเท่าทุกวันนี้ค่ะดิฉันมีความภาคภูมิใจแล้วก็ดิฉันจะขอปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณน้าไหมมากๆค่ะขอบคุณน้าไหมมากๆนะคะที่มาช่วยให้องค์กรของเราขับเคลื่อนได้เป็นมดงานอีกคนหนึ่งเป็นผู้พิการที่มีคุณภาพนะคะและเป็นไปได้ก็อยากให้บริษัทนะคะส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้พิการคนนี้มี งานทำตลอดไปในทุกๆปีงบประมาณค่ะขอบคุณค่ะ